บ้านบีสตอรี่รายการกินข้าวบ้าน วันนี้เราจะมาทำแกงเลียงกุ้งสด แกงเลียงกุ้งสดนี้ก็เป็นแกงที่เพื่อสุขภาพ เพราะว่าเราจะได้รับประทานผักตามที่เราชอบ ผักนั้นประกอบด้วยหลายอย่าง ชอบทานผักอะไรก็ใส่ได้ มันเรามาดูส่วนประกอบของแกงเลียงกุ้งสดกัน ก็จะมีผักนานาชนิด ฟักทอง ข้าวโพดอ่อน บวบ แล้วก็แครอท แตงโมอ่อน ใบตำลึง แล้วก็เห็ดหอม สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลัก เพราะฉะนั้นแกงเลียงนี่ต้องใส่ใบแมงลักสำคัญมาก อีกอันหนึ่งแกงเลียงกุ้งสดมันก็จะมีกุ้งสด กุ้งสดนี้ถ้าจะให้ดี เดี๋ยวเราจะลวก ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกสักนิดหนึ่ง ลวกเพื่อให้เนื้อกุ้งนั้นเขากรอบ คงความกรอบอยู่ เครื่องพริกแกงก็จะมีพริกไทยให้ความหอมเผ็ดร้อน แล้วก็พริกขี้หนู พริกขี้หนูนี่เราต้องการความเผ็ด พริกแห้ง อันนี้เราก็ต้องการความหอมของพริกแห้ง กะปิ กระชาย หอมแดง กระชายกับหอมแดงนี่เราหั่นเพื่อจะได้โขลก ตอนโขลกก็จะได้โขลกง่ายขึ้น เครื่องแกงก็จะมีอยู่แค่นี้ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล น้ำปลา เครื่องปรุงน้ำปลา แล้วก็ซุปก้อนเพื่อช่วยให้น้ำซุปเข้มข้นขึ้น อันนี้ชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลวกกุ้งกัน พอน้ำเดือดแล้วเราจะใส่กุ้งลงไปลวกเพื่อให้กุ้งเนี่ยยังคงความกรอบของเนื้อกุ้งอยู่ พอลวกเสร็จแล้วเราเอามาน็อกน้ำเย็น ใส่น้ำแข็งด้วยก็จะดี เราก็เอาขึ้นตักรอไว้ เรามาทำพริกแกงกัน เราก็เริ่มด้วยพริกไทย โขลกพริกไทยให้แหลก แล้วก็เอาพริกขี้หนูแกงเลียงนี่สำคัญที่เครื่องโขลกเนี่ย เครื่องโขลกนี่ต้องเข้มข้น เครื่องโขลกนี่ต้องถึง มิฉะนั้นน้ำแกงจะไม่เข้มข้น หอมแดง เราก็ไม่ต้อง ถึงกับละเอียดยิบ ตอนนี้เราก็ได้กลิ่นหอม ก็ใส่กระชาย แกงเลียงต้องถึงกระชายจะหอม ใส่กะปิ เครื่องแกงก็มีอยู่แค่นี้ จะเห็นว่าเราไม่ได้ใส่ตะไคร้ไว้ ผิวมะกรูดอะไรต่างๆ ก็อันนี้เป็นเครื่องแกง แกงเลียง ก็จะมีส่วนประกอบอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ พริกขี้หนูแห้งประมาณ8เม็ด อันนี้เราไม่ต้องตำละเอียด เพราะเราต้องการ ให้เขาช่วยเรื่องสีสันความหอม เพื่อ ให้เข้มข้นขึ้นเราก็จะใส่ กุ้งแห้งลงไปโขลก เอากุ้งแห้งลงมา โขลกด้วยเพื่อให้น้ำแกงนั้นมีความเข้มข้นมากขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องโขลกให้ละเอียด พอให้แตก แล้วเราก็เอากุ้งที่เราลวกไว้เมื่อกี้นี้ ใส่ลงไปโขลกอีกเพื่อ ให้น้ำแกงมันเข้มข้นขึ้น โอเค เราได้พริกแกงแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปแกง คราวนี้เราจะเริ่มแกงเราก็จะเอาน้ำพริกแกงใส่ในน้ำ แต่น้ำที่จะใส่นี้ต้องเป็นน้ำร้อนเราจะไม่ใส่ในน้ำเย็น อันนี้ตั้งไว้จนเดือดแล้ว ก็เป็นน้ำร้อนแล้วเราก็เอาพริกแกงใส่ <coughs> พริกแกงใส่ พอเราใส่พริกแกงลงไปแล้ว เราไม่ได้มีน้ำสต๊อก เป็นน้ำแกงเพราะนั้น ก็จะใส่ซุปก้อนลงไปก้อนหนึ่ง เพื่อช่วยเป็นน้ำสต๊อก ทีนี้เราก็ใส่ผัก การใส่ผักนี้ ผักแข็งใส่ก่อน ผักแข็งใส่ก่อนแล้วก็ใส่ ฟักทองลงไป ผักแข็งใส่ก่อนผักอ่อนใส่ทีหลัง เพราะฉะนั้นฟักทองนี่แข็งสุกยากก็ใส่ไปก่อน แครอท นี่ก็แข็ง ใส่เห็ดหอมลงไป ใส่ข้าวโพด รอให้น้ำเดือดเราได้เอา บวบกับ แตงโมอ่อนใส่ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่บวบ แตงโมอ่อน นี่เราก็รอให้ผักสุก เราก็เอากุ้งที่ลวกไว้ ใส่ลงไป
ไม่บอกเลยอะ
เพื่อความแน่ใจ เราก็ชิมอีกเที่ยว แซ่บอยู่ เสร็จแล้วก็ใส่ แมงลักกับใบ ตำลึงพร้อมกันไปเลย เป็นอันใช้ได้ แกงเลียงกุ้งสด เมนูแกงเลียงกุ้งสด เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ เราจะได้รับประทานผักต่างๆ ตามที่เราชอบ เราชอบผักอะไร ก็ใส่ลงไปได้ มันจะมีหัวปลีอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีเราก็ใส่ลงไป ก็จะทำให้รสชาติ ดีขึ้นสำหรับรสชาตินั้น แกงเลียงเราก็ไม่ได้เผ็ดจัดจ้าน ความเผ็ดก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ พริกลงไปให้มาก ถ้าใครชอบเผ็ดน้อยก็ลดพริกลงไป สำคัญอยู่ที่เครื่องโขลก เครื่องโขลกจะต้องถึงเครื่อง มิฉะนั้นแล้วน้ำเขาจะรสจะจาง จะไม่อร่อย เครื่องต้องถึง ลองทำกันดูนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ